ดูด่วนเหรียญยี่สิบห้า สตางค์แบบนี้ใครมีรวย
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลความรู้นะครับว่าเหรียญยี่สิบห้า สตางค์แบบไหนนะครับที่มีราคาแพงนะครับใครมี รวยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเกินหน้าเหรียญไปเยอะมากๆเลยนะครับหน้าเหรียญยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยก็มีมูลค่ายี่สิบห้า สตางค์นะครับแต่เหรียญยี่สิบห้า สตางค์แบบไหนมีมูลค่าสูงถึงหลักพันนะครับถ้าใครมีเยอะเนี่ยรวยแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังแล้วก็มารับชมกันในคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามานะครับว่าแบบไหนแพงนะครับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ที่แพงนะครับอ่ามีอยู่สองปีพศนะครับคือเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปีสี่สองและเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปีสี่สี่นะครับซึ่งจำนวนการผลิตของทั้งสองเหรียญนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆใน บรรดาเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับซึ่งเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจำนวนการผลิตเนี่ยหลักล้านอยู่แล้วนะครับแต่เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่เนี่ย จำนวนการผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันราคาเลยสูงถึงหลักพันนะครับซึ่งเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับปีสี่สองและปีสี่สี่นะครับ เท่านั้นนะครับซึ่งมีหลายๆคนอ่ามีหลายๆคนส่งเข้ามาสับสนเป็นจำนวนมากนะครับส่งเข้ามาเป็นเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสี่สองกับห้าสิบ สตางค์ปีสี่สี่นะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสี่สองกับปีสี่สี่ไม่ได้มีความแพงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสี่สองนะครับ จำนวนการผลิตคือเจ็ดสิบสามล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเหรียญนะครับส่วนเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสี่สี่จำนวนการผลิตคือ ห้าสิบสองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่ไม่ได้มีความแพงนะครับแต่เหรียญที่แพงคือยี่สิบห้า สตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่นะครับสังเกตดูดีๆนิดนึงนะครับ ความต่างของเหรียญยี่สิบห้า สตางค์กับห้าสิบ สตางค์เนี่ยผมเข้าใจว่าสีเนี่ยใกล้เคียงกันมากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมสีของเหรียญใกล้เคียงกันมากๆนะครับอ่ะให้ดูให้ดูสีของเหรียญใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่จุดต่างกันเนี่ยมีอยู่นะครับอ่ะผมสอนวิธีดูให้ก็คืออย่างแรกคือขนาดเหรียญนะครับขนาดเหรียญจะต่างกันเล็กน้อยนะครับดูดีๆนะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์เนี่ยจุดดูคือตรงกลางเหรียญเห็นไหมห้าสิบ ห้าสิบ ส่วน ยี่สิบห้า เนี่ยคืออยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะสังเกตดูนะครับเพราะว่ามีคนส่งเข้ามาแล้วไม่ใช่เยอะมากๆนะครับส่งมาเป็นห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยที่แพงคือปีสามสิบนะครับก็โปรดศึกษาก่อนนะครับแล้วค่อยส่งมาขายนะครับส่วนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยพบเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่ปลอมจำนวนมากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือพวกเอาของปีสี่ห้าไปเจียหางไปดัดแปลงไปตกแต่งนั่นแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ดูดีๆก่อนก็แล้วกันค่อยส่งมาขายนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มีพวกมิจฉาชีพเนี่ยดัดแปลงเหรียญตัดแต่งเหรียญตกแต่งเหรียญเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับก็ระมัดระวังกันให้ดีก็แล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่ชำนาญก็อย่าเพิ่งไปเดินซื้อมาจากตามตลาดนัดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะ หลงเป็นเหยื่อของพวก มิจฉาชีพได้นั่นเอง นะครับโอเคอันนี้ก็คือข้อมูลของเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์สองปีพศที่แพงนะครับก็คือปีสี่สองและปีสี่สี่ต้องแท้นะครับอ่าที่แพงนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเหรียญ หายากนะครับใครมียิ่งมีเยอะเนี่ยยิ่งรวยนะครับเพราะว่าหน้าเหรียญของยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยก็คือมีมูลค่าแค่ยี่สิบห้าสตางค์แต่ว่าถ้าเจอปีสี่สองกับสี่สี่เนี่ยถ้าแท้นะมูลค่าเป็นพันเลยทีเดียวนะครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับอ่าเป็นเหรียญ ที่ระลึก นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกปีสองศูนย์นะครับอ่า มูลค่าของเหรียญคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้าเหรียญแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีราคาแล้วนะครับใครสนใจเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับอยากได้เป็นเจ้าของเนี่ยให้ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับราคาแบ่งปันกันเองแน่นอนนะครับราคาแบ่งปันกันเองแน่นอน ราคาไม่ได้แพงมากนะครับอ่ะเราแบ่งปันให้นะครับหรืออย่างเหรียญนี้นะครับอ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกที่น่าเก็บสะสมนะครับด้านหลังแบบนี้เนาะเป็นของปีสองห้าหนึ่งแปด นะครับก็ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับเมตตามหามงคลร้านเรามีแบ่งปันนะครับเหรียญนี้ ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากได้ก็ทักมาก็แล้วกันนะครับมีแบ่งปันให้อย่างแน่นอน แล้วก็พระเครื่องนะครับนี่พระเครื่องอันนี้เลยนะครับตรงนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญไอ้ไข่เรียกทรัพย์นะครับพิธีสรงน้ำหกสามนะครับเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภนะครับอ่าท่านใดที่เป็นสายมูเชื่อเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องการเรียกทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็ต้องไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับน้ำเต้าเรียกทรัพย์เนี่ยของดีแน่นอนนะครับบูชาแล้วจะเกิดผลนะครับให้คุณลองไปเช่าบูชากันดูนะครับสำหรับน้ำเต้าเรียกทรัพย์เนาะ โอเคนะครับ มาต่อกันที่เหรียญนี้นะครับนี่ เหรียญนี้ เหรียญพญาครุฑหลังพระราหูอมจันทร์รุ่นบันดาลทรัพย์นะครับอ่าให้ดูให้ดู เหรียญเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้รุ่นบันดาลทรัพย์เก้าเก้านะครับใครที่สนใจพระเครื่องวัตถุมงคลก็ติดต่อได้นะที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลร้านเราแบ่งปันวัตถุมงคลให้คุณนะครับอ่าใครชอบนะครับต้องบูชานะครับ เหรียญนี้มีทั้งครุฑทั้งนาคแล้วก็ พระราหูนะครับก็อยากได้ทัก Facebook Fanpage มาได้เลยนะครับ ก็อยู่ในกล่องนะครับอ่ายังไม่ได้แกะใช้แต่อย่างใดยังไม่ได้แกะมาเลยนะครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับเผื่อท่านใดสนใจ บูชานะครับก็ทักทายกันได้นะครับหรือเหรียญอย่างเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็มีแบ่งปันนะครับสำหรับบล็อกพระเศียรกลับเนี่ยก็ราคากันเองก็ใครอยากได้ทัก Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ